กินได้ไหมคะ STRAWBERRY อร่อยไหมคะ เหลืออีกชิ้นเดียวเองนะ กินให้หมดก่อนนะคะหมามาให้ใหม่ ให้ NINA อ่ำให้ NINA อ่ำ อร่อย กินช้าๆสิคะ โอ้ยยิ้มสวยด้วย อร่อยอร่อยอร่อย ยิ้มสวยใครยิ้มสวยคะ NINA เหรอยิ้มสวยยังไงคะโอ๊ย ลุกขึ้นมา โอ๊ย ลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมานั่งกินดีๆนั่งกินดีๆเดี๋ยวติดคอ หมดหรือยังคะบอกสิ หมดบอกสิคะหมดแล้วบอเบโบเบ หมดแล้วหมดแล้วให้พี่นุ่นให้พี่นุ่น โอ้ หมดหรือยังคะหมดแล้วต้องแบมือหมดแล้วให้พี่นุ่นพาไปดูหมดยังคะ โยโยพี่นุ่นหมดแล้วค่ะ ไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อน